อุ้ย นี่
ตัดรถ
รีๆแบบนี้นะ
ก็อย่างพวกเราอยู่คนเดียวกันอย่างเงี้ย พวกเนี้ย เฮ้ยเราถือถ่ายรูปกันเถอะพวกเนี้ย
นี่เพื่อนๆว้าวดูมือแขม่นะเพื่อนๆ
โอ้ยมันเยอะไปหมดเห็นไหมป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ อันนี้เรากลับมาที่ฟาร์มเหมือนเดิมเนาะ ก็คือถ้าใครเข้าไปใน farm shop ต้องใส่หน้ากากแบบนี้เพื่อนๆ วันนี้ พาป้าอ้อยมาเก็บผักอีกแล้ว
ติดใจลูกฟักทองสีส้ม
เห็นไหมเขาเก็บแบบนั้นอ่ะป้า
จ้ะ เขามีแอปเปิลด้วยวันนี้แอปเปิลลูกไอ้ cooking apple
ตอนนี้รอคิวห้องน้ำอยู่เพื่อนๆ ก็คือเขาจำกัดให้คนเข้าไปได้ครั้งละ6คนแค่นั้นเนาะ แล้วก็ ถ้าเข้าไปได้เดี๋ยวเขาก็จะเรียกเราเข้า
ไปอุ้มไอ้ฟักทองไหม
เออ
ขาเอ้ยขากลับเราก็มาอยู่แล้วนี่เนาะ
ไม่ใช่ปะขากลับเรากลับอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ยายสายมาครั้งแรก ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
โอ้ my god
ใหญ่มากเพื่อนๆยายสายจะยกกลับบ้านแล้ว
เพื่อนๆลูกใหญ่มาก
อาทิตย์นี้สีมันชัดกว่าเดิมมากอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะเอากลับบ้านนะคะเพื่อนๆ
ดูขั้วมันอ่ะ เท่าแขนยายสายเลยอ่ะ ใหญ่มาก
ตายแล้วตายแล้ว
เพื่อนเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วเนาะชัด เริ่มชัดกว่าเดิมแล้ว มองยอดเขาน่ากินมาก <laughs> ยอดฟักทอง อวบมากอะ
ยอดกระดอกนะกินได้ ใบใหญ่กว่าหน้าอีก
คนไทยกินทั้งดอกทั้งยอด
ตื่นเต้นค่ะ โอ้ตายแล้วเด็กหลังเขามา
อ่ะ
เจอลูกฟักทองนะคะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
วันนี้ปล่อยลงมาคนเดียว คนอื่นเขาไม่ตื่นเต้นแล้ว
ใหญ่นะคะลูกนี้ก็ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่ออกสีเหลือง เอ้ยลูกออกสีส้มค่ะนี่สีส้ม
วันนี้ฝนเอาอะไรมั่ง
ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ รอดู
<laughs>
เขาเก็บเคลอีกแล้วเพื่อนๆ
อันนี้คือว่าให้พี่สาย
ฝนไม่เอาเหรอวันนี้
ไม่เอาค่ะ ที่บ้านมีอยู่แต่มันเป็นสีเขียว
อันนี้ เดี๋ยวนะ
มีแค่แถวนี้แต่ป่า
เดี๋ยวเด็ดให้พี่สาย2-3ก้านเนาะ
เบาะเลยนะ อ่อนๆทั้งนั้นเลย
เอาต้องเอาอ่อน ของพี่สายเอาอ่อนๆเลยใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้ฝนเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเราจะหาต้นงามๆเก็บให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูเคลสีม่วงสวยมาก อุ้ยเสียง ป้าเสียงกรอบมาก พี่สายเอานี้ไปทำอะไรอ่ะ ฮะ เคลจะทำเมนูอะไร ยายสาย
เขาเก็บกันตรงไหนอะ เก็บช่วงบนเหรอ ป้า ป้าก็ไม่ตอบกล้อง
นี่
ช่องกลางว่ะเขาบอกช่องกลาง
ก็ เอาใบสวยๆแต่ไม่ยอดอะ
อ๋อ โอเค
นี่ของพี่ พี่อย่าเก็บตาม
พอแล้วมั้งฝน ใครจะกิน
พี่อย่าเก็บตาม เก็บต้นต้นอ๋อ
พอแค่นี้ก็พอกิน
เขาเอาอันนั้น
ป้าเก็บใหญ่เลย
เขาเก็บไปคนละเล็กคนละน้อยอ่ะเอากับเขา เก็บช่องแข็งไว้เหรอ
ใช่
นี่เพื่อนๆเด็ดเอา
ไม่ยังไม่ต้องลวกนะ
อ๋อ ไม่ต้องลวกใช่ไหม
เปาะๆเลย
ล้างแล้วก็อันใส่หั่นแล้วก็แข็งไว้
ยอดอ่อนมาก
น้องชอบไปลวกกินแบบกินจิ้มน้ำพริกลวก
ไม่ต้องเก็บเอายอดซะทีเดียวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโตมาได้
ป้ามาถ่ายให้ไหม มุมให้
สวยมากสีม่วง
เปิดให้หน่อยดิ ถ่ายกับสีม่วงได้ไหมมองหน่อย เดี๋ยวพี่จะถ่ายมุมให้นะ ตัวเอง เดี๋ยวพี่จะหามุมให้ก่อนนะถ่ายสีม่วง
<laughs> มาเป็น นิสัยมาเป็นนางเอกให้ป้าอ้อย เอ้ย ฝนติดใจฝนเก็บเอาเองแต่ว่าติด
อันนี้อร่อยนะคะ อันนี้ไปทำผัดน้ำมันหอย
ฝนเก็บเอาเองเหรอรอบนี้
ค่ะ
เอาด้วยเอาด้วยเดี๋ยวจะเอาอยากได้ฝั่งสีม่วงฝั่งนู้นด้วย
สีม่วง
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นสีม่วง
ไว้ฝั่งนู้นดีกว่า
กรอบมากเพื่อนๆนี่สีม่วงของตัวเองคือปลูกแล้วหนอนขึ้น อ่ะ เอาไปผัดเอาไปอะไรเงี้ยอร่อยอร่อย นี่อุ้ยตอนนี้สวยมาก ปื๊ดเลย ถ้าใบล่างๆก็จะเริ่มแข็งเนาะเราก็เอาใบที่อ่อนๆไปก็ได้อ่ะ
มันเห็นแล้วมันเพลินอ่ะ
อุ้ยเพื่อนๆดู <laughs> เต็มตะกร้าอุ้ยนี่ นี่ ได้เยอะแล้วอะ อ่ะมาดูว่าจะได้ผักอย่างอื่นอีกไหม เพื่อนๆอันนี้กระหล่ำสีม่วง อยากได้ หัวใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวมาหากันนะว่าจะได้ไหมเพราะว่าเขามีรอยตัดเต็มไปหมดแล้วอะ อาจจะไม่ทันเหลือให้เราได้เก็บ นี่เพื่อนๆจะเป็นอะไรนะ เหมือนกระหล่ำดอกแต่ไม่ได้เรียกเป็นกระหล่ำดอกนะเหมือนเป็นบรอกโคลีเขาจะมีชื่ออยู่เดี๋ยวจะใส่ชื่อให้เพื่อนๆเนาะนี่ค่ะ นี่อันนี้เริ่มโตอะแต่ว่ามันก็ยังไม่โตเท่าไหร่เนาะ อยากลอง มันก็น่าจะตระกูลเดียวกันกับพวกบรอกโคลีหรืออะไรเงี้ย มามันผักอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นไอ Savoy cabbage หรือว่า spring green เมื่อกี้เขาเขียนตรงนั้นอะ
ใหญ่มาก
spring green
กินพื้นที่มาก คือเขามันต้องเป็นปมหัวไหม
แต่ ถ้าเป็น Savoy cabbage มันจะหยิกหยิกอ่ะ อันนี้มันไม่ค่อยหยิก
มันยังไม่เป็นปม
อันนี้เขาเขียนว่า spring green cabbage นะ นี่ spring cabbage
Spring cabbage เพื่อนๆ
แต่ถ้ามันมีใบหยิกๆตรงโน้นเป็น Savoy cabbage
อ๋อ เพื่อนดูว่าใหญ่ขนาดไหนดู
หนึ่ง
อ่ะเทียบกับตัวป้าอ้อย ต้นเดียว <laughs> กินพื้นที่เยอะมาก
เยอะมาก
เดี๋ยวเขาจะเป็นหัวแข็งไหม
เนี่ยมาดูดิมาดูดิมันเริ่มเข้าแล้วนะ
มันจะเป็นหัวแข็งนะเพื่อนๆ
เออ
อันนี้ยังหลวมอยู่
หลวมอยู่
โอ้โห
แล้วมันมีตัวนี้ ตัวนี้จะคือเป็น Savoy cabbage
โอ้เพื่อนๆดู
เนี่ยลูก ตัวนี้เห็นชัดลูก ตัวนี้ใบมันจะต่างกันนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว เหมือนมันจะกรอบกว่านะ
ใบมันจะเนี้ย อันนี้คนไทยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มัน
แต่ฝรั่งเขาไปทำอะไรนะเขาเรียก
เห็นมามี
ให้มันเปื่อยๆอ่ะ
เห็นมามีต้มเปื่อยกินอะ
เวลา Sunday roast นะ มันมีสารอาหารเยอะหนูนะพวกเนี้ย
เพื่อนๆใหญ่ ว้าวดูมือเขาแม่นะเพื่อนๆ
โอ้ยมันเยอะไปหมดเห็นไหมป้าทำให้ดู
เอาไหม
โอ
ปาด
้สองเท่าไหร่
สองแขนอ้าเขาขายเป็นหัวเพื่อนๆน้องก็เลยให้ป้านะเอาใบด้วย
ให้ป้าตัดตรงนี้เลยไหม ตรงนี้เลยไหมลูก
ใช่เอานั่นเลย นี่ หัวโตเขาเอาไปหมดแล้วนะได้แล้ว
แต่แดน
เอาใบด้วย
มันสวยนะ
เพราะว่าเราจะกินใบด้วย เนี่ยใบเหมือนคะน้าเลยเนาะ
อันนี้ออกเนาะ นี่น้องไม่เอาใช่ไหม
แค่นั้นพอเนาะสวยแล้วเนาะ
แต่อันนี้ออกนะ
พอละ
โอเค
thank you ค่ะ สวยสวย cauliflower หรือว่า
อันนี้ไงโรมาเนสโก
โรมาเนสโกอ่ะ เดี๋ยวใส่ชื่อให้เพื่อน <laughs> นี่ป้าบอกติดใจฟักทองสีเหลืองเนาะ
สีส้ม
สีส้ม
จ้ะ
ต้นเนี้ยกระหล่ำปม มาหน้าหนาวเนาะช่วงที่แบบเขาอุ๊ย
กำลังออกนะคะ
พี่สายกำลังมา <laughs> ตื่นเต้นคือไม่เคยเห็น
มาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหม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 กำลังออกเลย
ไม่เคยเห็น อุ้ยอยากปลูก
กำลังออกเลย
กำลังมาเป็นปมๆก็เลยเรียกเป็นกะหล่ำปม
เขาเรียกสปราวนี่ไงเนี่ยอันนี้เก็บได้แล้วนะ
Brussels sprout
นี่อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ นี่เนี่ย
จริงอะนะเขาให้เก็บได้แล้วเหรอ
เอ๊ะ มันเก็บได้แล้วแหละพระพูดถึงอะแต่เขาเก็บได้เพราะว่ามันลูกโตแล้วนี่ไง
รอดูเนาะเฮ้ยเผื่อน้องชอบกินนะอุ้ยได้แล้วยายสายนะอันนี้หัวโตเนี่ยนะ
เต็มเลย ไหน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  ว้า
ตื่นเต้น
ว
<laughs> คือไม่เคยเก็บ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นนี่นี่นี่
แล้วแบบชอบกินอ่ะชอบกินมาก
เอาไหมตรงนั้นเอาไหม
อ่ะยายสายหมุน
หมุนยังไงอะ เอา
<laughs> ไม่ใช่
อ้าว
หมุนเก็บ
อ๋อหมุนเก็บแม้ก็บอกหมุนห่วย
หมุนเก็บ กะหล่ำปม คนไทยอ่ะชอบแต่ฝรั่งน้องไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ยายสายมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
เอาเหรอ
แต่คืออันใหญ่อ่ะโอเคอยู่มันได้อยู่นะเพื่อนๆเก็บอันล่างๆอ่ะ
นี่ไงอันล่างๆเนี่ย
เนี่ยอะไรนะที่เขาเอานึ่งกินโรสเนาะ เอาไป
โรสดินเนอร์ใช่ไหม
นึ่ งแบบเปื่อยๆอะไรเงี้ยอุ้ยยายสายเก็บมันมากเลย เขาขายเป็นกิโลหรืออะไรนี่
คิดว่าคงเป็นกิโลป่ะ
ยายสายหมุนน่าจะออกง่ายกว่าไหม
อืมใช่ใช่
เออหมุนแบบนั้นปรึ๊ดปรึ๊ด อันนี้คือไม่ได้ทำเองก็เลยนึกว่าง่าย <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูว่าน้องจะหมุนได้ปรึ๊ดไหม
เนี่ยเราก็ต้องตัดอย่างนี้ไงแต่ถ้าเรางี้เราก็
เออ
ขาดทุนเด้อ
งั้นเราก็ต้องตัดแต่งไปเลยอะสิ
ใช่เดี๋ยวเราก็เอามีดไปตัดแต่งเพราะว่าอย่างนี้เราจะขาดทุนไง
มีขาดทุนอีก
ใช่เราต้องเอากำไรไม่ได้ค่ะมันขาดทุนนะคะ
ต้องไปเปื่อยเปื่อยๆก็ยังขมเหรอ
ใช่
ของพี่กินไม่ค่อยขมอ่ะพี่ก็เลยชอบ อันนี้กะหล่ำปมอันนี้มันมีอายุ นานนี่นะ อุ้ย นี่
เด็ดยากเนอะ
ตอนแรกนึกว่าจะกรอบเด็ดง่าย นี่เพื่อนๆดู เนี่ยอยากปลูกอยู่อันนี้ปลูกนะ
อืมน่าปลูกพี่
ปลูกนะแต่อะไรนะ
ไม่ขึ้นเหรอ
ปลูกในน้ำก็เลยไม่โตให้
อ๋อ
ไม่ได้ย้ายลงดิน นี่เพื่อนๆกะหล่ำปม นี่ ก็เด็ดง่ายอยู่นะ อาทิตย์ที่แล้วเหมือนยังไม่มีลูกนะอาทิตย์นี้ มาเยอะ
โอ้ยนี่ดอกตาแล้วถ้าได้ดอก2 บาทนะจะเก็บนะ
มันก็ง่ายอยู่นะเนาะหมุน กินคนเดียวประมาณเนี้ย เอ้ย เอ้ย หลุดมาแบบนี้เลยอะ ฝั่งโน้นเขาไปเก็บฟักทองกันเดี๋ยวเราจะตามไปนะแล้วก็ป้าอ้อยบอกว่าฟักทองอะอร่อยมากเราก็จะลองเนาะ หุย <laughs> เอาเต็มเลยเหรอ <laughs> ตัดได้เต็มเลยเหรอ เอาสีส้ม
คนตัดคนตัด
เอาด้วยเอาสองลูกป้า
มามา
เดี๋ยวดูเขาโอ้ยเสียดาย
ป้างั้นนะ เออ
เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนเขาตัดปืดๆอ่ะเพื่อนๆ
ไม่เดี๋ยวก็ตัดเรื่อยๆอยู่ลูกมาป้าอันนี้
ตัดเรื่อยๆเขาบอกพันนี้อร่อยเห็นไหมเขาเอาอีกเอาอีก
เออมา มา เดี๋ยว
หวาน
ป้าตัดตรงนี้ให้ดูนี่
หวานอร่อย
อย่างเงี้ยต้องเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก
ไม่เอา
<chuckles>
ลูกนั้นก็ปอนลูกนี้ก็ปอนเอาลูกใหญ่ดีกว่า
อันนี้ลูกระบาดเหรอ
เออไม่หรอก
ลูกระบาดเลยเหรอ
ไม่ใช่ลูกระบาดไอ
ช่าง
กิโลละหนึ่งถ้าอะไรวะฝนเมื่อกี้
บอกลูกระบาด
ลูก
เราไม่ได้
ลูกระบาด
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไม่ได้มาแล้วมันจะหมดหน้ามันแล้ว
ไม่รู้เขาแล้วแต่เขามันตามอารมณ์เขาอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ไม่ได้นับเลย
ใส่ไปใส่ไป
อ๋อ บางอ้อแล้วค่ะป้า เพราะว่าเวลาไปตามบ้านฝรั่งเห็นเขาไว้ในตะกร้าไอ้ลูกพวกเนี้ย หมาย
อือฮึ
อ๋อ
ถึงว่าเขาเก็บไว้แบบนานๆไปเลยอ่ะ
มันจะมีลูกแบบเล็กๆด้วยนะน้อง ลูกแบบเล็กๆแต่ป้าไม่เคยกินลูกเล็กๆไง
ไม่ใช่ลูกเล็กๆอ่ะน้องเอาไปไหว้
อืม
2 4
พระ
เออ
6
ไหว้พระได้เป็นลูกเล็กๆกันนะที่จะเป็น
อืม
9
จีบๆเลยนะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาเอาไปไหว้พระมันจะ
4 9
สวยๆอ่ะเนาะ
มีลูก สี
หนู3
เหลือง
อืม
3เป็น 16
แล้วก็พี่เท่าไหร่
เราตัดมา20ลูกเลยแล้วกัน
ก็ตัดมาแล้วเดี๋ยวค่อยเจอ
พี่ 3
คนละ 3 3 6
พี่ 3
เออ
หมด
<chuckles>
10 ลูกเดี๋ยวพี่ก็มาอาศัยเขากิน
10 ลูก
เราเป็นผู้อาศัย ดูตูดดิ
<chuckles> ได้ถ่ายตูดตลอด
รู้สึกว่าตูดฉันนี่จะอยู่ในคลิปตรงนั้นทุกตูดเลยนะ
ก็ดูอีท่าเนี่ยแหมก็โค้งโชว์
ป้า
โอ้สวย
ตูดไง
ไม่
สวยฝน
เรียกไม่บอกมุม อันเนี้ยก็ตา
เอาน้องนัทมาตัดมาลูกอ่ะตัด
มถ่ายก็เห็นแต่ตูดคนไง <chuckles>
นี่ลูกนี้นี่
หันตูด
สวย
สวย
อยู่
สวย
เนาะ
นั่นแหละ
สวย
เนี่ยเดินเลือกลูกสวยๆ
หาไปเรื่อยๆมันเบานะลูกเนี่ยมันไม่5 3 ขีดเองมั้งเนี่ย
อืม
ไม่ถึงโลหรอกเนี่ย
ฝน เดี๋ยวตอนจ่ายตังค์ก็สะดุ้งกันเอง
เท่าไหร่ละ2
อุ้ย
สะดุ้งอันนั้นแล้วก็เลยไม่เก็บอีกไอ้อะไรนะคอยเจ็ดเนาะไม่โอ
เขาแล้วสะดุ้ง เขาแล้วสะดุ้งไง
แต่มันหลุดนะป้าอันเนี้ยมันหลุดนะ
เก็บไว้เดี๋ยวเขาก็เอาไปขาย
ไม่ตัดโลด
เนี่ยมัน
รีๆแบบนี้นะ
ก็อย่างพวกเราอยู่คนเดียวกันอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อืม
เฮ้ยเราถือถ่ายรูปกันเถอะคนละลูกไหมเต็ง
นี่เพื่อนๆ
มันนั้นมันแก่อะ มันเหี่ยวอ่ะ
มันไม่เกี่ยว
ถ้าแก่น่าจะใช้ได้นะลูก
มันแก่
ถ้าแก่ถ้าฟักแก่ใช้ได้
เนาะ
ไม่ไอเด็กคนนี้เดี๋ยวพระตีตาย
เราถือถ่ายรูปกันเถอะเนี่ยคนละ 2ลูกอ่ะ
โอ้โหก้านแข็งเปิ๊กเลยนะ
สวยดี
เราจะเอากันคนละ3ลูกถือถ่ายรูป
ดูทำท่าสิดูท่าก็ได้แบบ
พี่ แข็ง
เดี๋ยวมีดพังต้องซื้อมีดมาคืนนะ
เอาตัดงั้นเลย
เฮ้ย
สวยลูกสวย
ไม่ใช่อันนั้นลูกนั้นต้องรีบกินก่อนเดี๋ยวมันจะเน่าก่อน
อืมใช่
เป็นไรเดี๋ยวพี่กินเอง
เพราะว่ากินต้องกินหัวนี่เลยมันจะเน่าหัว
<chuckles>
ก็น่าจะเอาได้
โอ้เพื่อนๆดูเขาเอากันเยอะมากเลยนะนี่ป้าอ้อย10 ลูกคนเดียวป้านะลูกใหญ่
ลูกนี้โดนแหก อยากจะรู้ว่าของเขานะ
ถ้าลูกใหญ่แบบนี้ป้าต้มครั้งเดียวจบเลยไหม
เดี๋ยว
โอ้นี่สวย
ป้าขอเอานี่ให้ป้าหน่อยที่ป้าจะไปลองดูเป็นหนูลองยาให้มะ
เอ้า
มันสุกยังวะ
ลูกเหลืองไม่กินได้ปะ
มันพันธุ์เดียวกันนะ
ไม่ใช่พันเดียว
ฮะ
ใช่มันพันธุ์เดียวกัน
มาป้าจะเป็นหนูลองยาให้
มันอันเดียวกันแต่ว่ามันยังไม่แก่นะป้า
มา
มันอ่อนไง
อ่อนน่ะ
อืมสวยมาก
มันยังไม่ มันต้องสีนี้ไม่ใช่เปล่าป้า
ลูกอ่อน
ฮะ
ไปเอาทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ลูกนั้นอ่ะ
ลองไง
ไม่เอาไปลองไง
หนูทดลองยาเงี้ย
ต้องลอง จ้ะเออ
รสชาติเหมือนอะไรคะ
มันฟักทองบ้านเราเนื้อแน่น
ปรื๊ด
จ้ะ
ดีด้วยป้าอ้อยบอกว่าอันเนี้ยเหมือนฟักทองบ้านเราสุด จะเอาไปลองดู มาค่ะ ขอบคุณค่ะป้า
นั่นไม่เอาเหรอ
อะไรเหรอ อันนั้นเขาแล้วเอาไปแล้วเหรอ
อ๋อ
เห็นไหมเราก็ไม่ใช่นี่นะเขาเอารถมาเล่นดูนะ
อุ้ยทำไมคนเยอะแถววันนี้วันอาทิตย์เนาะ
วันนี้อากาศดีมั้ง
ถ้าใครอยากให้ป้าแล้วก็เดอะแก๊งมาอีกเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้
ติดตามตอนต่อไปเดือนหน้า
เนาะไว้เจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ บ๊ายบาย
บาย